เหมือนทองครับนักชกจากกระบี่หัวหน้าคณะคุณกิตติศักดิ์กิจการ หัวหน้าคณะคุณอดิศักดิ์นะครับคุณอดิศักดิ์กิจการแล้วก็มีคุณนิชพลกิจการครับเป็นผู้จัดการในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุน ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกออดิศักดิ์ครับ นักชกในดวงใจซุปตาแชมป์โลกจอมบูครับรถถังจิตเมืองนนท์81 ครั้งชนะ 59 แพ้ 20 แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเมืองลาวเกียรติธงยศ นายเพชรดอนสวัสดีครับนี่ดาวดังของสปป.ลาวครับ 25 ปีหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับผู้ใหญ่ไก่เรนู ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศครับ 90 ครั้งชนะ 70 แพ้ 16 แล้วก็เสมอ 4 ครั้งครับ
คู่ที่ 4 มาแล้วนะครับคู่เอกนะครับ วันนี้มวยดุเหลือเกินนะครับ คู่แรกนี่จบยก 3 คู่ 2 นี่จบยก 2 แล้วก็คู่ที่ผ่านมาครับจบยก 4 เชื่อว่าคู่นี้ก็มีสิทธิ์สูงเลยนะครับ125 ปอนด์จอมแรกทั้งคู่ครับเพชรชลธารนี่ก็ไม่มีเกียร์ถอยเมืองลาวก็ถอยหลังหกล้มครับนะหมิง
อ้าวนี่แหละครับมาเริ่มยกหนึ่งครับในน้ำหนัก125นี่นะครับยอดมวยสามารถพยัคฆ์อรุณนะมีฉมวกเพชรแล้วก็บุญหลาย นะหรือว่าพนมทวนเล็กอย่างนี้นะแล้วก็มีทั้งนี่หลายๆคนเลยทีเดียวเครือหาดสมรักขุนพินิจสำราญศักดิ์ นำขบวนเทิดเกียรติแล้วก็พระหัตถ์โล่เงินนี่แล้วก็มีแสนชัยนะสอคิงสตาร์แก่นศักดิ์สอเพลินจิตแล้วก็ลำน้ำมูลหรือแม้กระทั่งเจริญทองเกียรติบ้านช่องครับ
โอ้โห มาจะเล่นการคอครับมาแต่ว่ามันลึกไปลึกไปครับเสียหลักครับเมืองลาว ก็รางวัลเหมือนเดิมแหละครับจากแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทโอ้ยบวกกันแบบนี้นี่ครับมาเดี๋ยวรู้คุณออสเดี๋ยวรู้
ยังแจ้งรายนามผู้สนับสนุนไม่ครบเลยนะครับโอ้โหแลกกันแบบนี้มีสิทธิ์สูงนะครับ อย่าลุกไปไหนครับปวดหนักปวดเบานี่ผู้บรรยายเตือนเลยนะครับว่าต้องอั้นต้องอึบไปก่อนครับเพราะว่าหนักแรงทั้งคู่ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอะครับ
แม่ อะไรก็เกิดได้นี่ครับแม่ วัดดวงกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวเนี่ยแรงๆทุกลูกทุกเม็ดเลยทีเดียว อ้าวคู่เอกวันนี้ด้วยนะครับฝ่ายแดงเพชรชลธารนะครับน้ำเงินเมืองลาว แม่เมืองลาวนี่แกตัดผมน่ารักมากเลยทันสมัยล้ำสมัยว่างั้นเถอะอ้าวฝ่ายแดงเพชรชลธารเอาหลุดเหรอหมัดมาปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึงปลายยกแล้วอ้าวขยับหมัดไปอีกทีนึงหมดยกที่หนึ่ง
ท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลม 45 ปีสยามคูโบต้าครับนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตเรานี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับอุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับ
โอ้โหบวกกันแล้วครับยกที่2ครับไม่รู้ว่ากรรมการด้านล่าง3ท่านนี้จะได้โชว์ใบให้คะแนนหรือเปล่านะครับสีขาดด้านบนครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนมีพงษ์พัฒน์ว่องไวปรวัตรแขกสินธรแล้วก็อารันนุชกลางครับเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาได้หวาดเสียวหลายช็อตเลยครับ
อ้าวนี่แหละครับฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารน้ำเงินเมืองลาววันนี้ต้องขอบคุณนะครับนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ026626555เอาขวาไปจากเคมอเตอร์ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญพวกเขาเอาขาอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะจับไปจับไปอย่างไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ทั้งชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชตินี่ลุ้นรายการนี้อุทัยด้วยนะนี่เอ้าลุ้นเลยเอ้าเตะตัดขาไปเลยทีเดียวเอ้าขยับไปอีกวันนี้สจ.ต้องประจินมาในสนามมาลุ้นมาลุ้น
นี่ครับมาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเลยครับ มาชมสดๆที่เวทีนานาชาติรังสิต แต่ถ้าท่านไม่สะดวกท่านก็เปิด True for You แล้วครับช่อง 24 รับชมกันทั่วประเทศเลยครับมวยมันสนั่นเมืองของเราดูแหมเกมทำท่าแหมแลกกันเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่แล้วคุณฮอตดู
บวกกันครับแหมเพชรชลธารนี่แกมั่นใจตัวเองเลยครับโอ้ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับเมืองลาวนี่ดังมาก่อนนะครับ ยืนกันใกล้ๆวัดใจแล้วครับเตะขาคืนไปครับเมืองลาวบวกหมัดขวา เพชรชลธารก็โดนเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่ ไม่มีค่อยเลยนะเล่นแรงอย่างเดียวเลยอ่ะเมืองลาวน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงเพชรชลธารเอาจับมาเมืองลาวไปโอ้โห ล้มกระเด้งกระเดะไปเลยเอาหมัดไปเตะขามาอีกเอาฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารเอาแรกเลยน้ำเงินเมืองลาวคอยตั้งแล้วคอยบวกเลยหุกซ้ายแต่ลำตัวเมืองลาวแรกแล้วเพชรชลธารเตะขามาเอาต่อยไป เอาขยับไปอีกเมืองลาวเอาสู้สู้
โอ้ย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 นี่ครับมาดูโอ้โหวันนี้ของดีจริงๆครับมวยมันสนั่นเมืองผลงานการจัดโปรโมเตอร์ดีเด่น2ปีซ้อนครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชดูครับโอ้โหดู เรียกว่า นี่ครับ True for You ช่อง 24 ไม่มีเต้นครับใส่กันแบบนี้ครับเดี๋ยวดูโอ้โห บริการครับอาหมิง
โอ้โห ศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยแกะกรองไม้ นั่งสบายสบายสบาย
ครับโอ้ยแหมยก3ยก3แหมเมืองลาวโดนแล้วเหมือนจะทนได้ครับต้องดูตอนนี้แดงถ้าโดนทนได้ไหม
อุ้ย
โอ้ยคุณออสดูทนได้ไหม
เหมือนจะโดนกระจับครับ กรรมการขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอกันกินยังมากกว่านี้นะหมิง
เอายก3แล้วนะยก3แล้ววันแรกเลยวัดดวงแล้วดวลดาบดวลดาบเลยเอาน้ำเงินเมืองลาวนะครับเพชรชลธารแดงเมืองลาวเตะขามาดวลเลยดวลดวลใครนอกใครเอาขมำขมำขมำยังไม่โดนนับเอาเพชรชลธารแดงเอาเมืองลาวเมืองลาวใส่ซิใส่อย่ารอเยอะแม่ตัดผมไฮเทคอยู่แล้ววินเทควินเทคเอาเมืองลาวเอาน้ำเงินบุกมาแรกเลยเพชรชลธารเอา
อ้าวมาใครดีใครอยู่แล้วครับ มาแดงแกมีทั้งเจาะล่างแล้วก็ขึ้นบนแต่ว่าเมืองลาวไม่สนครับควงกำปั้นนี่ <laughs> แหละครับมาควงกำปั้นหาเรื่องอย่างเดียวเลยครับเมืองลาว
ชกกันดุเดือดเร้าใจครับคือไม่ต้องไปดูชั้นดูเชิงให้เสียเวลาครับ เตะละเมืองลาวสวนหมัดขึ้นมาแทงเข่าไปครับเพชรชลธารรวบไว้กรรมการธงชัยทองเสวกออกเห็นว่าออกไม่ได้แยกเลยใกล้เชือกด้วยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยเอ้าโกรธกันมาแรมปีเลยเอ้าไฟแดงเพชรชลธารน้ำเงินเมืองลาวเอ้าซ้ายไปนี่เมืองลาวน้ำเงินเอาเพชรชลธารเตะมาเอามาดิมาดิมาจับเอา แหมวัดไปเลยนี่เมืองลาวเมืองลาวเมืองลาวเพชรเอาเมืองลาวมาเมืองลาวบุกมาเลยเอาเพชรชลธารไล่มาไล่มาเอาแยบไปเพชรชลธารเมืองลาวเอาเอ้ยอย่าเยียงนะอย่าเยียงนะอย่าเยียงนะ
โอ้ยดูครับดูครับว่าใครอยู่ใครไปแล้วครับตอนนี้มาแดงกระบี่น้ำเงินบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวโอ้ดูแลกกันแบบนี้คุณออสดูใครหล่นใครหล่นก่อน
มาเมืองลาวบอกว่าเจ็บจนชินชาไปหมดแล้วครับตอนนี้หัวก้อยมาโดนหมัดไปเหมือนกันอ้าวเพชรชลธารจิ้มได้ โอ้ยไม่รู้ว่าหายใจทางไหนอ้าวโดนหมัดสวนหมัดแทงไปเกี่ยวคืนด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหใครน็อกใครใครน็อกใครคำถามมามายมกใครน็อกใครเอ้าเพชรชลธารนะครับแดงน้ำเงินเมืองลาวเอาแทงมาเมืองลาวบอกไม่เข่าด้วยไม่เข่าด้วยตีได้ตีไปไม่เข่าด้วยเอากอดไว้ก่อนเอากรรมการแกแยกมาสู้กันนอกมาสู้กันนอกปลายยกเอาเมืองลาวต่อยไปต่อยไปต่อยไป เอาแลกไปดวลไปเตะไปเอามันต้องซ้ายมาเพชรชลธารเอาเมืองลาวล็อกไว้เพชรชลธารตีมาปลายยกปลายยกโอ้โห นี่เลยครับ อะไรมันก็มันอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละหมดยกที่3
เข่าลอยจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาท ขอบคุณนะครับ JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนรายการมวย True4U ช่อง 24 รับส่วนลดมิกเซอร์ไป 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับขอบคุณคุณจิ้นเจเจอุ้ยมาไหนก็มีแล้วตอนนี้ ดูโอ้โหดูหาเรื่องอย่างเดียวเลยครับเมืองลาว
ชกเหมือนมีความในใจกันมาก่อนครับแลกแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกนะครับยกนี้ยก4ยังดวลกันไม่หยุดบวกในวัดในพละกำลังใครจะดีกว่ากันกรรมการธงชัยแกะแยกครับ
โอ้โหไฟแดงนะครับเพชรชลธารน้ำเงินเมืองลาว อ้าวเมืองลาวมา ต้องจะสู้อย่างเดียวเลยนะครับเพชรชลธารเอาแทงมา เอาตีไป นี่เลยครับสมพรแก้วรัศมีโชติลุ้นด้วยอ้าวเดี๋ยวจะจัดมวยสากลให้ท่านได้ชมอีกในนามของเพชรยินดีเอาแทงไปต่อยไป ต่อยไปเอาแทงไปเพชรชลธารนะครับ เมืองลาวอย่ายุบนะอย่ายุบตีไปอีกแล้วเพชรชลธารเอาต่อยมาเมืองลาว
โอ้โหดูครับดู ครับมา นี่ครับมาตอนนี้แดงเพชรชลธารไม่สนแล้วครับเล่นวงในอย่างเดียวเลยโอ้โหแต่ว่าดูเมืองลาว มาแกเนี่ยครับแกไม่สนแก บนบนล่างล่างบนบนล่างล่างอยู่เนี่ยคุณน็อต
ชกคุ้มค่าตัวทั้งคู่ครับในเพชรชลธารขึ้นคอได้ขึ้นคอได้ตีได้ไหมถ้ายังตีไม่ได้มันใกล้เชือกกรรมการก็ต้องแยกครับผ่านไปนาทีครึ่งนะครับยก4
โอ้โหต่อยกันเร้าใจจริงๆนะครับเล่นหนักอย่างเดียวแต่ไม่ลงนะโอ้โหเพชรชลธารแทงมาเมืองลาวต่อยไปต่อย ต่อยไปต่อยต่อยต่อยไปฟันไปแทงไปเพชรชลธารแทงแทงไปตีไปเอ้านายโอ้โหกระซวกกระซวกเข่าต่อยมาที่เอ้าเพชรชลธารกระซวกไปซ้ายเอ้าเมืองลาวเมืองลาวไม่หยุดต่อยไม่ได้นะครับต้องต่อยตลอดเอ้าปลายยกปลายยก
โอ้โห ดูครับมาคู่นี้มาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เดือดครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองนี้ครับโอ้ยฮุกซ้ายมางัดอีกโอ้โหหมัดมาหมัดกับเข่าหมัดกับเข่าโอ้โหแต่ว่าทนได้นะคุณออสนะ
มาแต่ก็กระเด้งไปเหมือนกันเอาสวนหมัดเข่าแดงหมัดน้ำเงินเอาอย่าวูบวาบวูบวาบครับมาหมัดกับเข่าเอาติดที่มุมมาเป็นชุดเลยครับ
มาแล้วมาแล้วเมืองลาวมาแล้วเอาแทงได้ต่อยท้องต่อยท้องเมืองลาวต้องต่อยเอาสู้มาแล้วโอ้ยต้นยกกลางยกปลายยก มันอย่างนี้เอาเพชรชลธารแทงมาเมืองลาวต่อยไปต่อยไปเอาอย่านะเอาต่อยลำตัวไปต่อยต่อยไปต่อยไปเมืองลาวต่อยไปเอียงเอียงเอียงปิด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  ปิดโอ้หมดยกที่ 4ครับ
โอ้โหดูครับ เชื่อว่าคู่นี้ครับลุ้นคู่ดุเดือดประจำเดือนครับมาชิงดำชิงดำไม่สนแล้วตอนนี้เพชรชลธารมาชวนเล่นวงในแต่ว่าเมืองลาวไม่เล่นด้วยคุณออนมาผลักออกไปก่อน
มีอัดฉีดก้อนโต 100,000 บาทนะครับสปป.ลาวแหมถ้าเป็นกีบนี่หลายสิบล้านเลยครับมาเอาเท ได้ไม่ได้ครับ
ไม่รู้อย่าสุดนะอย่าสุดนะใครสุดไม่ได้นะเอาตีได้ตีไปโดนมาเยอะแล้วเมืองลาวเอาเพชรชลธารกันล็อกไว้เมืองลาวต่อยไปต่อยไปเอาแหมง้างเลยง้างเลยง้าง มาสิครับมาสิครับเอาเมืองลาวเอาเพชรชลธารเมืองลาวต่อยไม่ถึงเอาซ้ายไป เอาไล่ต่อยไปซ้ายมาเพชรชลธารเอาต่อยลำตัวอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะเอาตีแล้วตีแล้ว100,000 100,000อาชีพ100,000แม่ก็ตีไม่หนักก็จริงนะครับแต่ก็ตีไปเรื่อย
โอ้โหดูครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกครับมาดูมาชอบแบบไหนครับนอกกับไหนนอกกับไหนผลักออกไปเมืองลาวผลักออกโอ้โหคอกับหลุดแต่ไม่เป็นไรไม่สนมาบอมเข้าไปเพชรชลธาร
โอ้ย โอ้ทั้งคู่นี่ทานอะไรมาครับทานอะไรมาครับอ้าว100,000 บาทโอ้กี่สิบล้านกีบได้ไม่ได้ครับอ้าวลุ้นกันกำปั้นโดนไม่โดนครับ
โอ้โห ทนขนาดนี้โอ้โหต้องยกให้เลยยกให้กับความทนว่าไงเถอะทั้งเพชรชลธารแดงนะครับหน้าตาแกก็บวมเหมือนกันนะเพชรชลธารเอาเมืองลาวต่อยไปต่อยไปเอาต่อยไปเอาเอียงเอียงเอาเมืองลาวเอา แม่เพชรชลธารก็ ซ้ายมาเอาต่อยแล้วเมืองลาวต่อยมาต่อยโอ้โหโดนไปสองเข่านะครับเมืองลาวโอ้โดนเยอะแต่ก็กระซวกเข่าด้วยนะครับเพชรชลธาร
โอ้โหนี่ครับมาอีก1 นาทีมาเชื่อว่าคู่นี้ครับนั่งอยู่ในใจคณะกรรมการจัดอันดับครับมาท่านคณะกรรมการอย่าลืมคู่นี้คู่นี้โอ้ยเมืองลาวมาเพชรชลธารเมืองลาวมาโอ้โห
น่าชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับและคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเต็งดุเดือดประจำเดือนแน่นอนครับออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วอ้าววูบวาบแทงเข่าขึ้นไปหมัดไปเข่าหมัดกับเข่ามาแดงมีเข่าน้ำเงินมีหมัดครับ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโกเอาซ้ายไปหมัดไปเมืองลาวโอ้เพชรชลธารนี่ทุกลูกโอ้ ต้นยกกลางยกปลายยกเอากรรมการจะออกอย่างไงยังเดาไม่ถูกยังเดาไม่ถูกเอาแทงไป เอานายเอาด้วยนะเอาด้วยนะโอ้โห นี่แหละครับปลายยกเหลือ10 กว่าวินาทีนิดๆเอาเดินอย่างเดียวเมืองลาวเอาเพชรชลธารก็เตะออกไปเรื่อยเอาซ้ายไปต่อยมาแม่ต่อยไม่เข้าเอาซ้ายไปเตะมาเอาต่อยทูท้องตีไป โอ้ หมดยกสุดท้ายนะครับนี่แหละรางวัลแห่งความดุเดือดมันจริงๆนะครับ ฝ่ายแดงวันนี้เพชรชลธารนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับ รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนแต่ว่าแพ้ชนะก็แล้วแต่ต่อยกันสุดๆและสุดมันเลยนะครับ ดูใบที่2แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้ายนะครับ แดงนะครับไปที่แดงวันนี้นะครับ เพชรชลธารนะครับไฟเตอร์มวยไทยชนะเมืองลาวเกียรติธงยศไปอย่างโอ้โหดุเดือดนี่เสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชโอ้โหนี่
นี่ คนละ 10,000 บาทอาหมิงครับเบื้อง
โอ้โห แม่ เบื้องต้น
ต้นว่าเอาไปก่อนคนละ
ดู
10,000 บาทเบื้องต้นโปรโมเตอร์ผู้จัด
น่ารัก โอ้น่ารัก โอ้น่ารักมากเลยหนุ่มโบ๊ทนี่เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนะครับนี่บอกว่าต่อยอย่างนี้สะใจเดี๋ยวได้ขึ้นไปเร็วๆนะ
โอ้โห นี่ครับ
นี่แหละครับโอ้โหดูโปรโมเตอร์ยังหนุ่มโปรโมเตอร์นี่หนุ่มกับนักมวยนะ
<laughs> โอ้โหนี่ครับแหม3คนบนเวทียอดเยี่ยมเลยครับโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมนักมวยก็ยอดเยี่ยมโอ้โหนี่ครับ
นี่แหละครับความรัก